สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องสุดตีน แชนแนล มาดูนะครับเว็บนี้แอปมันจะมี แอปอยู่ใน Play Store นะครับ แดกพ่อมึงตายเลยสัตว์ ก็แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ มาดูนะครับ ไม่ว่าจะทำยังไง ดูครับ เหยียดแมม ดูนะครับ มันเหี้ยสุดๆไหม สุดของสุดอีกอะ แล้วไม่ไหลเลยดูดิ คล้ายคล้ายๆล็อกยูทคล้ายๆมันเหี้ยอะไรไม่รู้ กูเล่นมาเท่าไหร่สัตว์มาเจอเว็บอุบาทว์เนี้ย เสียลมมาก มาดูครับ